หญิงงามจะเลือกใครระหว่างหนุ่มหล่อผู้สูงศักดิ์กับชายแสนดีผู้เป็นทาสรับใช้ หญิงสาววัยแรกแย้ม ผิวขาวสวยสะพรั่ง งามหยดย้อย อ่อนหวาน รูปร่างเล็กผอมเพรียว ดวงตาเป็นประกาย จมูกคมสัน ปากเรียวเล็กอมชมพู เข้ากับรูปหน้าเป็นอย่างดี ช่างน่าสะดุดตากับผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก ขัดกับเสื้อผ้าเก่าขาดรุ่งริ่งผ่านการปะเย็บ เธอเกิดมาในครอบครัวยากจน ไม่มีแม้ข้าวสารที่จะนำมาหุงหาอาหาร อดมื้อกินมื้อ มีจับสัตว์ที่พอจะหาได้ในหน้าหนาวของมณฑลแห่งหนึ่งในประเทศจีน ในยุคของหลังจากบูเช็กเทียน นางเอกอยู่กันเป็นครอบครัวประกอบด้วยบิดาผู้เจ็บป่วยออดๆแอดๆ น้องชายวัย7 ขวบกำลังกินกำลังนอน หญิงสาวผู้มีนามว่าเหมยเหมย ซึ่งเป็นตัวหลักในการหาอาหารและรับจ้างเท่าที่จะทำได้ มีวันหนึ่ง บิดาได้หลอกขายนางให้กับกลุ่มผู้ซื้อเลือดสาวพรหมจรรย์ ลักลอบให้กับชาวยุทธผู้ซึ่งสนใจดื่มชาผสมเลือด นางจึงถูกกระทำและได้พยายามหลบหนีเอาชีวิตรอด จนได้พานพบกับกลุ่มนักฆ่าแห่งเมืองกุยฮั่ว ซึ่งได้รับการช่วยเหลือเข้าเมือง และได้จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นตำแหน่งนักฆ่าสาว เป็นองค์กรแห่งหนึ่งที่รับใช้ท่านอ๋อง นางเอกซึ่งเป็นนักฆ่าที่จิตใจดี ไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์ แต่ในองค์กรแห่งนี้มีประมุขสาวซึ่งมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต และพร้อมที่จะลงโทษทุกคนที่ผิดกฎได้ตลอดเวลา ถ้าขัดขืนคำสั่ง โดยทีมนักฆ่าจะแบ่งตามยศศักดิ์ที่เลื่อนขึ้นตามการชิงดีชิงเด่นกัน โดยแต่ละนางจะมีทาสรับใช้เป็นผู้ชาย ซึ่งเรียกว่าเป็นเงา คอยติดตามรับใช้และร่วมต่อสู้ในการทำภารกิจต่างๆ โดยให้นายหญิงแต่ละนางเลือกเงาด้วยตนเองว่าต้องการเลือกใคร ซึ่งนางเอกก็ได้เลือกชายหนุ่มหน้าตาเคร่งขรึม พูดจาตรง ใบหน้าคมเข้ม หุ่นกำยำ ซึ่งเคยมีเหตุให้ได้เจอกันก่อนหน้านี้ แล้วรู้สึกถูกชะตาเป็นอย่างมาก ได้มาดูแลในฐานะเงาของนายหญิงเหมยเหมย นางเอกได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากคำแนะนำของชายหนุ่มผู้เป็นเงานี้นะคะ มีวันหนึ่งมีเหตุลอบเข้าสังหารท่านประมุขหญิง และบุคคลนั้นมีความแค้นต่อนาง ซึ่งก็คือชายหนุ่มที่เป็นเงาของนางเอกนั่นเอง นางเอกจึงได้สอบถามที่มาความเป็นไปว่าเป็นอย่างไร จนทราบว่าชายหนุ่มเป็นคนที่ผ่านความลำบากถูกครอบครัว ตระกูลเซี่ยช่วยเหลือไว้นำมาเลี้ยงเป็นเด็กเลี้ยงม้าในตระกูล และท่านเจ้าบ้านได้ให้ความเมตตาได้สอนวิชาจนมีความรู้ความสามารถด้านการต่อสู้และเคล็ดลับวิชาของตระกูล ต่อมาตระกูลนั้นได้ถูกลอบสังหารและรอดมาได้เพียงชายหนุ่ม และคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลเซี่ย และได้สัญญาว่าทั้งสองจะต้อง กลับมาล้างแค้นให้ตระกูล ซึ่งผู้ที่ทำการสังหารหมู่ในครั้งนั้นนำโดยประมุขสาวคนปัจจุบัน ซึ่งได้มีความแค้นกับตระกูลนี้เป็นการส่วนตัว กอบกับภารกิจที่ถูกจ้างวานให้ฆ่าตระกูลนี้พอดี ชายหนุ่มเงาได้ปลอมตัวทำอาชีพนี้โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อลอบสังหารประมุขคนนี้เพื่อแก้แค้น แต่ว่าด้วยพลังของประมุข ยังไม่มีใครสามารถต่อกรได้ ขนาดนางได้รับพิษฝังในร่างกายแต่พลังนางก็ยังคงเกินต้านทาน ท่านประมุขหญิงและท่านอ๋อง เมื่อกล่าวถึงท่านประมุขหญิงคนปัจจุบันและท่านอ๋องหนุ่ม ซึ่งมีความขัดแย้งกันภายในองค์กร แต่ต่างฝ่ายต่างต้องเก็บงำไว้โดยไม่ได้ปะทะกัน ชายหนุ่มผู้เป็นเงาได้หลบหนีเข้าจวนอ๋อง วังสลับไผ่เพื่อขอความช่วยเหลือในการหลบซ่อนตัวชั่วคราวเนื่องจากถูกไล่ตามมาติดๆ โดยท่านอ๋องมีผู้มีศักดิ์เป็นเหมือนผู้นำอีกคนหนึ่งแต่บทบาทไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากนัก ได้เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจกำเริบบ่อยๆ กอบกับตาบอดมองไม่เห็น แต่โดยเบื้องลึกแล้วเป็นคนมีกำลังภายใน ได้ช่วยเหลือชายหนุ่มไว้ ผู้ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการต่อสู้นั่นเอง นางเอกได้มาขอร้องให้ท่านอ๋องช่วยเหลือรักษาบาดแผลให้ชายหนุ่มผู้เป็นเงาของตน เนื่องจากไม่สามารถที่จะขอเบิกยาในการรักษาตัวได้และอาการไม่สู้ดีนัก ซึ่งท่านอ๋องจังหวะนั้นได้ทำการรักษาตัวจนเริ่มที่จะมองเห็น และคนแรกที่มองเห็นคือสาวน้อยผู้นี้ ผู้มีความดึงดูดสายตากำลังนั่งคุกเข่าทั้งคืนเพื่อมาขอร้องให้ ช่วยชายหนุ่มผู้เป็นเงาของตน ท่านอ๋องได้รู้จักกับนางเอกมาก่อนหน้านี้ในฐานะผู้ออกคำสั่งภารกิจ และ ได้หายามารักษาดวงตา ให้กับท่านอ๋อง และ เพิ่งมองเห็นครั้งนี้ ในใจก็แอบมีความรู้สึกแวบแรกต่อนางเอกด้วยความพึงพอใจ แต่ยังไม่รู้ตัวและไม่รู้หัวใจตัวเอง เมื่อชายหนุ่มผู้เป็นเงาของนางเอกได้รับการรักษาตัวก็มีอาการดีขึ้น และรู้สึกกับนางเอกและสัญญาว่าจะดูนางเอกให้ดีกว่าชีวิตของตัวเองปกป้องนางเอก นางเอกนั้นก็มีใจให้กับชายหนุ่มเฉกเช่นเดียวกัน แต่กฎของนักฆ่าเมืองนี้นั้นห้ามรักกันระหว่างเงากับนายหญิง หรือมีความสัมพันธ์กันเชิงชู้สาวนั่นเอง ไม่งั้นจะโดนลงโทษเป็นอย่างหนัก จึงได้แต่แอบซ่อนความรู้สึกไว้ ถึงแม้ท่านประมุขหญิงผู้โหดเหี้ยม ก็ได้แอบซ่อนความลับนี้กับเงาของนางเองเช่นกัน แอบรักกับเงาของตนเอง แต่ได้ถูกป้อนหนอนพิษที่ทำให้ผู้ชายเป็นหมันเมื่อเข้าใกล้ กับผู้หญิงเฉกเช่นขันที โดยประมุขคนก่อนได้เป็นคนบังคับให้ประมุขสาวคนปัจจุบันได้รับพิษ จนเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างทำให้ท่านอ๋องแห่งวังสลับไผ่ได้รู้ใจตนเอง แต่มิอาจทำให้ความรู้สึกรักใคร่ของนางเอกที่มีต่อทาสเงานั้นเปลี่ยนแปลงได้ และกอบกับอาการทรุดลงทุกวันจากโรคหัวใจที่ยา ที่ค้นหากันมายาวนาน ไม่น่าเชื่อว่า นางเอกได้กินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ทำให้ความหวังของท่านอ๋องลดน้อยลงในการมีชีวิตอยู่ต่อ ด้วยความที่ไม่ต้องการฆ่านางเอกเพื่อดึงยาออกจากหัวใจนางเอก จึงยอมที่จะไม่ทำร้ายนางเอก โดยที่นางเอกก็ไม่ได้ทราบข้อมูลในส่วนนี้ ก่อนหน้านี้นางเอกได้ผ่านการ ทดสอบภารกิจมากมาย ถูกแม้กระทั่งการโดนมีดกรีดหน้า โดนหนอนก่อโรคใส่ในร่างกาย แล้วแม้กระทั่งถูกทรมานทุบกระดูกขาสองข้าง จนเดินไม่ได้นะคะ จากการถูกจับได้โดยศัตรู ศัตรูตัวหลักก็คือท่านราชครูผู้สนิทสนมกับฮ่องเต้ แต่ผู้ที่มีเหตุให้กรีดใบหน้าของนางเอก นั้นก็คือท่านอ๋องนั่นแหละ ทำไปด้วยความที่ต้องการที่จะเป็นแผนการแก้ต่าง ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ทำ ฆาตกรรมหรือ จ้างวานให้มาฆ่าคนของท่านอ๋อง นะคะ ทำให้ นางเอกได้รับการกรีดหน้า และ แต่ท่านอ๋องก็มีความรับผิดชอบอยู่ก็คือให้หญิงคนรับใช้นะคะ ได้ไป ปล้นตัวนางเอกออกจากคุกหลวงนะคะ ออกจากคุกหลวงของท่านราชครู และได้มอบยาเพื่อรักษาใบหน้าของนางเอกที่เป็นยา รักษาเกี่ยวกับ การติดเชื้อ ของที่ท่านอ๋องเป็นคนทำให้เกิดแผลที่ใบหน้า แต่ด้วยความที่หญิงคนสนิทนี้นะคะ มีใจให้ท่านอ๋องตั้งแต่แรก และเป็นคนที่รับใช้ตั้งแต่วัยเยาว์ตั้งแต่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่วัยเยาว์ทำให้ มีความอิจฉาริษยานางเอก แล้วก็ต้องการที่จะกำจัดนางเอก จึงทิ้งยาแก้พิษ ยาถอนพิษไว้ ทิ้งโดยที่ไม่ให้นางเอกได้กิน นะคะ หวังให้นางเอกใกล้ตายแล้วก็จะควักหัวใจของนางเอกมาทำยาให้ท่านอ๋อง เพื่อให้ท่านอ๋องหายจากโรคหัวใจนะคะ และรวมทั้งยังเอาหนอนพิษให้นางเอกเกิดโรคที่สามารถแพร่เชื้อได้นะ เป็นโรคติดต่อ แล้วก็ผลักไสให้นางเอกนั้น ถูกขายไปเป็นทาสไปอยู่อีกเมืองแห่งหนึ่งเพื่อไปแพร่เชื้อ ซึ่งก็อยู่ในแผนการของท่านอ๋อง แต่ท่านอ๋องก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้ตัวของ นางเอกนั้นได้รับ ความรุนแรงเพียงนี้ แต่เป็นเพราะว่า หญิงรับใช้ของท่านอ๋องนั้นตัดสินใจเอง ทีนี้นางเอกก็เป็นตัวที่จะไปแพร่เชื้อให้กับอีกชุมชน ผู้คนล้มป่วยล้มตายกันเยอะนะคะ พระเอกก็ในระหว่างที่นางเอกถูกกักขังนั้น นางเอกนั้นมีความน้อยใจเสียใจอย่างมากที่ชายหนุ่มเงาของนางไม่มาตามคำสัญญาไม่มาช่วยเหลือออกจากคุก เพียง เพราะว่าตอนนั้นนะคะ ตัวที่เป็นคนที่เป็นเงาของนางเอกนั้นถูกกักขังถูกหน่วงเหนี่ยวจากคนที่รู้จักเป็นอย่างดี ไม่ให้ออกมาช่วยเหลือนางเอกเพราะว่าท่านหญิงใหญ่แห่งตระกูลเซี่ยนั้น ทราบเบื้องหลังของพระเอกว่า จริงๆแล้วพระเอกนั้นน่ะเป็นมีเชื้อสายของชั้นสูงศักดิ์ของอดีต ฮ่องเต้องค์ก่อนๆก็คือผู้สืบทอดตระกูล อีกตระกูลหนึ่งซึ่งใหญ่อยู่แล้วก็ถูกเลี้ยงดูโดยตระกูลของตระกูลเซี่ย เมื่อชายหนุ่มผู้เป็นเงาได้มีโอกาสสืบหาข้อมูลทราบว่านางเอกอยู่ที่ไหนนะคะก็รีบตามไปพบเจอสภาพที่เห็นนางเอกนั้น ช่างเป็นภาพที่น่าสะเทือนใจ ชายหนุ่มน้ำตาไหลพรากเพราะว่าสภาพที่เจอก็คือนางเอกป่วยเป็นโรคระบาดขาพิการเดินกระเพกกระเพกเนาะเนื่องจากเคยถูกทุบกระดูกที่ขานะแล้วก็มีแผลเป็นที่ใบหน้ามีแผลหนองที่ใบหน้าที่โดนกรีดนะคะแถมยังเป็นใบ้นะคะจาก หญิงรับใช้ของท่านอ๋องนั่นแหละแกล้งให้นางเอกได้กลืนหนอนพิษที่เป็นใบ้หรือยาพิษที่ทำให้นางเอกเป็นใบ้นะคะ นางเอกเมื่อหันมาเจอกับ ชายหนุ่มผู้เป็นเงาและคนที่นาง รู้สึกชอบมาตั้งแต่แรกนั้น ก็มีหลากหลายอารมณ์นะคะ ทั้งตกใจดีใจเสียใจน้อยใจโกรธมากนะคะ ก็ผลักไสไล่ส่ง ชายหนุ่มที่เป็นเงานะคะ ทั้งน้ำตาแล้วก็พูดไม่มีเสียง ชายหนุ่มเข้าใจดีว่านางเอกเข้าใจผิด แต่ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ว่าเพราะอะไร จึงไม่ได้รีบไปช่วยนะคะ บอกแค่ว่ามีเหตุจำเป็น นะคะ และไม่สามารถบอกนางได้ และนางก็ยิ่งน้อยใจนะคะ นาง ก็โกรธมากนะคะ เมื่อนางเอกได้ทาสเงา ช่วยเหลือนะคะ จนกระทั่งค้นหาเจอวิธีรักษาโรคระบาดนะคะ ที่นางเอกเป็นคนแพร่นี่แหละค่ะ พอรักษาเสร็จทุกคนได้แล้วก็ แอบช่วยเหลือเรื่องใบหน้าที่เสียโฉมของนางเอกนะคะ ก็คือได้สูตรยามา แต่ว่าเป็นแบบปิดทองหลังพระ ก็คือเอาไปให้ท่านอ๋องเป็นคนเอายามาให้นางเอกนะคะ คนรับความดีความชอบก็กลายเป็นท่านอ๋องไป เพราะว่านางเอกก็ไม่ทราบนะคะ เพราะพระเอกชอบปิดทองหลังพระนะคะ ทีนี้ทาสเงาต้องการที่จะกันนางเอก ไม่ให้อยู่ในแผนการลักลอบฆ่าประมุขหญิง จึงขอไปเป็นทาสเงาของนายหญิงท่านอื่นนะคะ แทนนางเอก เพราะว่าไม่อยากให้นางเอกต้องมายุ่งเกี่ยวกับ กลัวนางเอกได้รับความเคราะห์ร้ายนะคะ ท่านอ๋องรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถทำให้นางเอกรักได้ แม้ว่าจะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง แม้ว่าจะเรียกมาคุยด้วยบ่อยๆ แบบบรรยากาศเป็นใจ แต่นางเอกก็ไม่ได้มอบความรักให้เลยนะคะ สายตาที่เจ้ามองข้าทำไมไม่เป็นประกายเหมือนที่เจ้ามองทาสเงาของเจ้า ข้ารักเจ้า ท่านอ๋องอย่าล้อข้าเล่นเลย ท่านเป็นผู้สูงศักดิ์ คนอย่างข้าไม่ได้สำคัญสำหรับท่านหรอก ข้าคงเป็นหมากตัวหนึ่งของท่านเท่านั้น เจ้าคิดว่าข้าไม่จริงจังกับเจ้าหรือ ข้ารักเจ้าอย่างแท้จริง แม้ข้าจะเคยดูถูกคนที่เคยมีความรักเหมือนเป็นคนโง่ก็ตาม ในระยะนี้ท่านอ๋องอาการไม่ค่อยสู้ดีนัก อีก3วันก็ใกล้จะตายแล้ว จนกระทั่งนางเอกมาทราบในภายหลังว่ายารักษาของท่านอ๋องเนี่ยได้หลอมอยู่ในหัวใจของนางนะคะ แต่ท่านอ๋องไม่ได้บอกด้วยตนเอง เป็นหญิงรับใช้นั่นแหละที่เป็นนักฆ่าเป็นคนเล่าให้นางเอกฟังนะคะ นางเอกก็รู้สึกสลดใจ นะคะ นางเอกช่วยตามหายาอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถช่วยรักษาโรคหัวใจของท่านอ๋องจนได้ ซึ่งด้วยความบังเอิญนะคะ จากท่านราชครูซึ่งเป็นศัตรูของท่านอ๋องนั่นแหละค่ะ นั้นน่ะปรากฏว่าเป็นพ่อแท้ๆของท่านอ๋อง ซึ่งหมายความว่าแม่ของท่านอ๋องเคยมีความสัมพันธ์ กับท่านราชครูมาก่อนที่จะแต่งงานกับฮ่องเต้องค์ก่อน ฮ่องเต้ในองค์ปัจจุบันนี้ก็คือน้องชายคนละแม่ของท่านอ๋องนะคะ แต่ด้วยความที่แม่ท่านอ๋องกลัวว่าท่านอ๋องจะได้รับอันตรายจึงทำให้ลูกตัวเองตาบอดเป็นทางเดียวที่จะเหมือนกับว่าทำให้เขาไม่ฆ่า เพราะว่าที่เหลือเขาฆ่าทิ้งหมดเลย ฆ่าล้างตระกูล ก็เพื่อป้องกันการแย่งชิงอำนาจกันนะ สมัยก่อน ท่านอ๋องมีความแค้นกับท่านราชครูมากที่ทำให้แม่ของตนเองต้องตาย จากการถูกจับมาบูชายัญในลัทธินะคะ บัวโลหิต ถึงแม้ว่าจะรู้ความจริงว่าตนเองนั้นเป็นลูกแท้ๆ แต่ราชครูเพิ่งรู้ตอนกำลังจะตายนั่นแหละค่ะ ว่าตนเองเนี่ย คิดร้ายกับลูกตัวเอง เป็นศัตรูกับลูกตัวเองมาโดยตลอด ไม่เคยรู้เลยนะคะ แต่ท่านอ๋องก็ถือว่าโอ้ใจแข็งใจโหดอยู่นะ ก็คือใช้ดาบกระบี่เนี่ยค่ะ ทำแทงที่พ่อแท้ๆเลยนี่แหละ เพราะว่าเขารู้สึกว่าท่านอ๋องนี่คือทำร้ายจิตใจเขามาเยอะมากนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องแค่นี้ แต่ เขาก็คือเป็นศัตรูกันมาโดยตลอดนะคะ จึงได้ท่านราชครูได้บอกยาว่ายาที่จะใช้รักษาโรคหัวใจของท่านอ๋องให้ทราบก่อนที่จะกระอักเลือดนะคะ ท่านอ๋องดีขึ้นตามลำดับเมื่อได้ยาที่นางเอก ไปช่วยหานะคะ ได้รับยามาแล้วก็ตอบสนองดี ส่วนชายหนุ่มที่เป็นเงาของนางเอกนั้นได้ก่อโทษขึ้นมาอีกนะคะ จึงเป็นเหตุให้ต้องหลบหนีออกจากเมือง และไปทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับท่าน นายหญิงใหญ่แห่งตระกูลเซี่ยว่าจะไปเป็นผู้นำ เพราะว่าพระเอกมีเชื้อสายของกษัตริย์องค์ก่อนๆนะคะ ซึ่งวางแผนที่จะยึดแย่งชิงอำนาจนะคะ ก็ไปสร้าง กองทัพทหารขึ้นมาอีกมุมหนึ่ง เอาไปเอามาก็ได้ต่อสู้กันกับท่านอ๋องนั่นแหละ คนที่เคยจับมือกันร่วมมือกัน ก็กลายเป็นศัตรูกันนะคะ เป็นทั้งศัตรูหัวใจแล้วก็ศัตรูเหมือนคน แย่งเขาเรียกว่าแย่งชิงอำนาจ แต่ท่านอ๋องนั้นดูเหมือนจะภักดีกับกษัตริย์ฮ่องเต้องค์นี้อยู่นะคะ เพราะว่า ก็ไม่ได้มีว่าทีท่าว่าจะ ยึดครองบัลลังก์อะไร เพียงแต่ว่าเหมือนอยาก ตัดท่านราชครูออกจากระบบนะคะ เพราะว่าท่านราชครูดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ดีเท่าไหร่ ทีนี้ เป็นทั้งศัตรูหัวใจทั้งศัตรูทางทหารนะคะ ทีนี้นางเอกอยู่ที่เมืองนักฆ่านะคะได้รับการสนับสนุนจากท่านอ๋อง เพื่อที่ว่าจะได้ให้เป็นประมุขหญิงคนใหม่ นางเอกมีฟางเส้นสุดท้ายเลยที่ทนไม่ไหวที่จะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงกับประมุขคนเก่า เพราะว่าประมุขคนเก่าเขาเป็นวิปลาสเนาะเขาก็เหมือนแบบ ฆ่าคนเป็นผักเป็นปลา ฆ่าทาสรับใช้คนรับใช้ใครเดินผ่านไม่ถูกใจ ก็ฆ่าทิ้งสาดพลังใส่แล้วก็เอาศพไปทิ้งนู่นนี่นั่น นางเอกก็แบบฟางเส้นสุดท้ายแล้ว เพราะว่าถ้านางไม่สู้ทุกคนในที่นี้ก็จะไม่มี ความสุขและไม่มีที่อยู่ ความสงบสุขจะไม่เกิดขึ้นนางเอกก็เลยจำเป็นนะคะ เพราะนางเอกทนไม่ไหวแล้ว ซึ่งถามว่าวิชา กำลังภายในและวิทยายุทธต่างๆนั้นนางเอกสู้ไม่ได้แน่นอนนะคะ แต่ด้วยความที่นางเอกก็เป็นคนฉลาดอยู่ นางก็จะพยายามคิดว่านางจะสละชีพตัวเองโดยต่างๆนานา แต่พระเอกบอกว่าอย่าทำนะ พระเอกเฉลยมาแล้วก็คือ ธาตุเงานะคะเขาบอกว่า คือด้วยความที่ คู่แข่งจำได้แล้วเนาะว่าท่านอ๋องนั้นก็คือคู่แข่งของพระเอกนะคะ ของธาตุเงาคนนี้เขาก็เหมือนเล่นแผนแบบนี้คือเขาสู้พระเอกไม่ได้ เพราะว่าฮ่องเต้องค์ปัจจุบันไม่ให้การสนับสนุนของท่านอ๋องเลย เพราะว่าด้วยความที่กลัวว่าท่านอ๋องจะมี ทหารเยอะแล้วจะมายึดครองเมืองเขาก็ให้กำลังพลท่านอ๋องน้อย ทีนี้เขาก็เลยท่านอ๋องเขาเป็นคนออกแนวเทาๆเนาะไม่ได้เป็นคนดี 100% นะคือเป็นคนเหมือนว่า หาผลประโยชน์จากไหนได้ก็เอาก็เลยใช้ หนังสือที่มีคนปลอมลายมือนางเอกเป็นเลือดนางเอกอะค่ะส่งมาแล้วก็ส่งไปให้พระเอกว่านางเอกได้มีการต่อสู้แล้วเกิดการบาดเจ็บด้วยความที่พระเอกหรือธาตุเงานะคะเขาเป็นคนที่ ห่วงนางเอกมากกว่าสิ่งใดในโลกนี้มากกว่าชีวิตตัวเองเนาะเขาก็รีบบึ่งมาเลยนะคะทิ้งกองทัพทหารที่กำลังจะสู้รบกับท่านอ๋องนะคะ ท่านอ๋องก็คงเป็นคนชนะละค่ะเพราะว่าพระเอกทิ้งมาเลยเพราะว่ารู้ว่านางเอกจะมีการประลองยุทธกับ ประมุขหญิงผู้เป็นวิปลาสนะคะก็คือเหมือนกับว่าเป็นห่วงนางเอกว่า ยังไงนางเอกก็แพ้อยู่แล้วสู้ไม่ได้แน่ๆเลยก็เลยรีบควบม้ามาหานางเอกเลยนะคะ พอมาหานางเอกปุ๊บก็เข้าแผนของ คนที่เป็นประมุขหญิงวิปลาสเลยค่ะจับพระเอกจับขัง แต่ในระหว่างก่อนหน้านี้คือพระเอกกับนางเอกเนี่ยค่ะก็ได้มีโอกาสที่จะแบบว่าได้คุยกันได้ปรับทุกข์ได้ เขาเรียกว่าได้อยู่กัน2ต่อ2อยู่นะคะ พอพระเอกโดนจับปุ๊บก็จับแบบโดนทรมานเลยค่ะ ล่ามโซ่ ทุบกระดูก ทำทุกอย่างแบบ นางเอกก็แบบสลดใจก็รีบท้าประลองเลย เพราะว่ากลัวพระเอกจะตายก่อน ซึ่งกำหนดการประลองก็คือวันถัดไป แต่ว่าโดยที่ประมุขหญิงคนนี้เขาก็ไม่ยอมอะเนาะเขาก็อยากจะทรมานพระเอกก่อน ทีนี้พอถึงวันประลอง พระเอกก็เหมือนกับว่าจะถ่ายทอดกำลังภายในให้นางเอกไปจะได้ นางเอกจะได้มีแรงสู้แบบใกล้เคียงหรือสูสี แต่โดยที่ถ้าพระเอกถ่ายทอดกำลังให้นางเอกหมดยังไงพระเอกก็ไม่รอด เพราะว่าร่างกายเขาอ่อนแอเขาถูกทุบกระดูกเขาถูกทรมานมากนะคะ โดยที่นางเอกก็ต่อสู้ไปต่อสู้มาด้วยความ มีบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายนะคะ ทีนี้ พอนางเอกชนะเสร็จนะคะ ท่านอ๋องก็โผล่มาค่ะ เพราะนางเอกก็รู้สึกว่าโอ้ท่านอ๋องทำไมท่านถึงมาตอนช่วงที่ ข้าได้ต่อสู้อย่างยากลำบากท่านทำไมถึงมาโผล่มาตอนสุดท้ายก็มีบุญแล้วก็น้อยใจว่าทำไมท่านรู้เป็นแผนการของท่านใช่ไหมที่ให้พระเอก ให้ทาสเงาเนี่ยมา เพื่อที่จะมา คืออยากให้เขาตายพูดง่ายๆเพราะว่าเป็นคู่แข่ง ทุกด้านนะคะทั้งด้านกำลังทหารทั้งด้าน ศักดิ์ศรีของความรักนะคะก็คือท่านอ๋องก็เป็นคนเทาๆนะคะไม่ใช่คนดีอะไรมากแต่เพียงแต่นางก็รักนางเอกท่านอ๋องก็รักนางเอกนะ รักแบบสุดสุดซึ้งสุดหัวใจแหละแต่ว่าเป็นคนเทาๆ พอมาถึงนางเอกก็บ่นน้อยใจแล้วทีนี้รีบกลับไปหาพระเอกทันทีที่ถูก จับโซ่ไว้อยู่แต่คนของประมุขคนเก่านะคะก็ได้บอกว่าได้ฆ่าพระเอกแล้วแล้วก็เอา ร่างโยนให้หมากิน นางเอกคือแบบ สุดสุดเลยค่ะระเบิดตุ้มหมายถึงว่าแบบ ชีวิตฉันพังทลายทุกอย่างสูญสิ้นเหมือนกับว่าฉันไม่มีอะไรเหลือแล้วถ้าไม่มีคุณอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่านางเอกรักพระเอกมากเพราะว่าพระเอกเป็นคนดีที่ไม่เคยขออะไรกับนางเอกเลยมีแต่ให้อย่างเดียวเหมือนกับว่าไม่ต้องการสิ่งตอบแทนเนาะ แต่นางเอกคิดว่าแตกต่างจากท่านอ๋องตรงที่ว่าท่านอ๋องจะต้องการสิ่งตอบแทนคือเหมือนกับนางเอกเป็นหมากก็แหละหมากเดินในกระดาน คือใช้นางเอกก็คือใช้นางเอกทำงานนู่นนี่นั่นทำภารกิจนู่นนี่นั่นทำ กำจัดเสี้ยนหนามหรือหายามารักษาอะไรก็ใช้นางเอกทำแต่จริงๆก็ท่านอ๋องก็เป็นคนที่เก่งและฉลาดมากคือใช้คนเป็นแล้วไม่ได้ใช้เพื่อให้ ไม่ได้ใช้แล้วเกิดประโยชน์ด้านเดียวแต่เขาใช้คนเพื่อให้เกิดประโยชน์หลายๆอย่างในทีเดียวนะคะเกิดประโยชน์ จากนางเอกเองด้วยแล้วก็เกิดประโยชน์ที่ตัวท่านอ๋องด้วยก็คือสองทางแต่พระเอกก็คือผู้ให้นั่นเองพระเอกจะเป็นคนที่ให้อย่างเดียว นะคะนางเอกก็รู้ซึ้งแต่ท่านอ๋องก็มีข้อกังขาว่าทำไม เธอถึงรู้สึกรักทาสคนนี้สายตาที่เธอมองเขาทำไมเธอมองด้วยความรักก็คืออิจฉาแหละเพราะว่า หรือเป็นเพราะว่าเธอลำบากมาตลอดชีวิตเธอไม่เคยมีความสุขพอมีคนทำดีกับเธอหน่อยเธอก็รักเขาเลยหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นางเอกก็รู้ว่า พระเอกก็คือรักด้วยจิตใจบริสุทธิ์ส่วนท่านอ๋องนั้นก็คือรักแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็เป็นหมากด้วยอะไรเงี้ยเป็นคนเทาๆนะคะ เมื่อนางเอกได้รับการแต่งตั้ง ได้เป็นประมุขคนใหม่คือเพื่อนพ้องในเมืองในที่ทำเป็นนักฆ่าด้วยกันเนี่ยก็คือมีความสุขเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คืออยากให้มันมีความสงบสุขเพราะคนเก่าเหมือนวิปลาสนั่นแหละเป็นแบบบ้าฆ่าคน ใครทำผิดใจก็คือแบบฆ่าทิ้งเลยอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ เมื่อรู้ว่าพระเอกตายแล้วก็อย่างที่บอกไปว่านางเอกก็ไม่ได้หวนมาหาท่านอ๋องนะท่านอ๋องก็มาตาม คือมาเที่ยวมาหานางเอกนั่นแหละก็คือมันอยู่เขาอยู่คนละเมืองกันนะท่านอ๋องกับนางเอก นางเอกก็มีรักเดียวใจเดียวนั่นแหละถึงแม้ว่าพระเอกจะเสียแล้วไม่อยู่แล้วนางเอกก็จะถือพัดที่พระเอกนะเขียนบทเขียนข้อความไว้ในพัดถือไว้ตลอดเหมือนกับ เป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของเป็นสิ่งแทนใจนะคะ นางเอกก็ไม่ได้ตอบรักท่านอ๋องนะคะก็คือเหมือนกับว่าก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละอยู่กับเมืองอยู่กับ พี่น้องเมืองนักฆ่าของเธอนั่นแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าบทบาทต่อไปนั้น นางเอกจะยังเป็นนักฆ่าอยู่ไหมนะคะแต่ว่าเป็นประมุขแล้ว ก็ไม่แน่ว่าอาจจะทำเหมือน ภารกิจ ที่ได้รับคำสั่งราชโองการอะไรประมาณนี้ค่ะคือเป็นหน่วยงานลับที่ทำงานให้หลวงนั่นแหละเป็นพวกนักฆ่าให้หลวงนั่นแหละ นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะหยุดจบ